สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาดูน้องต่อนะคะ ทุกคนนะคะ เช้าๆเนาะมาเช็คดูน้องนะคะอ่ายังไม่ได้ลงกระถางใหญ่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่านะยังไม่ได้ลงกระถางนะคะอ่าน้องน่ารักทุกทุกต้นเลยนะคะ น้องน่ารักทุกต้นเลยค่ะอ่านะคะ เพื่อนๆสนใจกันหรือเปล่าคะสนใจอยากปลูกต้นไม้กันหรือเปล่าคะนะคะอ่าแม่บุตรว่าการปลูกต้นไม้มันทำให้เราแบบ ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะคะ แล้วก็มีสติมากขึ้นนะทุกคนนะคะอ่านะคะ ลองนะคะ บางทีคนแบบไม่รู้จะทำอะไรเนาะอยู่แบบ ไม่มีอะไรที่จดจ่อในชีวิตเลยนะคะ ทุกคนเราอาจจะเปลี่ยนวิถีของเราเนาะมาเป็นการ เลี้ยงสัตว์หรือว่าการ ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ที่รักที่แบบ หายากอะไรประมาณนี้นะคะ ลองเลี้ยงเขาแล้วก็ดูพัฒนาการของเขาแต่ละวันไปเนาะ บางทีเขาก็เจริญเติบโตนะนะคะ ให้ดอกให้ผลอะไรเนี่ย เราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะทุกคนนะคะ นะคะ อย่างเช่นแม่บุตรนะ ตอนนี้ก็นะ แอปต้นไม้มานะคะ แอปต้นไม้มาแล้วก็ จะเลี้ยงน้อง อันนี้เขาเรียกว่าช้อนเงินช้อนทองนะคะ แสงเงินแสงทองนะคะ ตัวนี้ น่าจะเป็นออมเงินนะคะ ออมเงิน ออมเงินออมทองนะคะอืม อ่านะคะ เศรษฐีนำโชคนะคะ เออนะคะ ชื่อแต่ละชื่อนะ เป็นชื่อมงคลทั้งนั้นนะคะอ่าการปลูกต้นไม้ที่เป็นมงคลนะคะ มันก็ อ่าแม่บุตรว่า เขาเสริมดวงได้นะ แม่บุตร มีอยู่ต้นหนึ่งเขาเรียกว่ารวยไม่เลิกนะทุกคนนะคะ เคยปลูกนะคะ แล้วก็เขาก็ จาก ต้นเล็กๆนะคะ ซื้อกระถางเท่านี้นะคะ ต้นเล็กๆสิบห้าบาทค่ะทุกคนนะคะ เป็นสิบ สิบปีแล้วตอนนี้ที่บ้านนะมีต้นนี้เยอะมากนะคะ เยอะแม่บุตรแยกกระถางไปไปหลายกระถางเลยนะคะ ก็ เวลาเหมือนว่าเรากำลังจะมีโชคอะไรนะ หรือว่าทำอะไรแบบกำลังขึ้นนะ เขาก็จะมีดอกให้เราเห็นด้วยค่ะทุกคนนะคะ หรือไม่บางทีเขามีดอกแต่ดวงเรายังไม่ขึ้นนะ เขามีดอก เริ่ม มีดอกขึ้นนะคะ เราก็ รอแล้วนะคะ รอแล้วเหมือนว่าเออนะคะ เหมือนว่าเขาจะบอกอะไรเราสักอย่าง แล้วก็ทำให้แบบ เรามีโชคฟลุกๆมาได้เหมือนกันค่ะทุกคนสำหรับการเลี้ยงต้นไม้เนาะนะคะ เพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ เป็นก็ทักทายแล้วก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะนะคะนะ น้องน่ารักทุกต้นเลยค่ะนะคะ วันนี้อยู่พาน้องมาอยู่บนบ้านเลยนะคะเนี่ยนะคะพาอยู่บนบ้านเลยค่ะทุกคนนะคะนะเอาแสงลำไรก่อนเนาะเอาแสงลำไรแล้วก็ใช้กระบอกฉีดน้ำนะคะฉีดน้องนะคะฉีด เป็นละอองฝอยนะคะอืมนะคะ กันน้องจะช้ำนะทุกคนนะคะ สำหรับสายที่แบบเลี้ยงต้นไม้เนาะก็มาฝึกหัดค่ะมาฝึกหัดนะแล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีนะคะทุกคนนะคะเราจะได้ไม่แบบ เอาความคิดออกข้างนอกเยอะไปนะทำให้เรารู้สึกไม่สบายนะคะทุกคนนะคะ มาโฟกัสใกล้ๆตัวนะคะต้นหมากรากไม้เนี่ยนะคะแม่บุตรก็จะหาเรื่องแบบ ที่แบบพอพูดคุยกับเพื่อนๆได้เนาะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ จะได้แบบทำความรู้จักกันเนาะนะคะ วันนี้นะคะขอเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะวันนี้อยู่เวรค่ะทุกคนนะคะเออนะขออนุญาตลงก่อนนะคะ